เหลืออีก กี่วันจ้าจะถึงวันหล่อรูปหล่อทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
124 วันครับ
124 วันนี้ก็ต้อง รักษากายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น และก็นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ หลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินก็ต้องให้เห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย กายวาจาใจของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นซึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะ ก็เป็นบุญของเราที่จะได้มีโอกาสมา หล่อรูปหล่อพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ รูปหล่อทองคำองค์แรกที่ประดิษฐานในมหาวิหาร หลวงปู่นั้น เมื่อปี 2537 ใครมาหล่อบ้างจ๊ะ สาธุ และ10 ตุลาคม 2551 ใครจะมาหล่ออีกจ๊ะ สาธุ นั่นแล้วทำแล้วหรือยังจ๊ะ
ทำแล้ว
ทำอีก
ครับ
ทำอีกนะลูกนะ
ครับ
ทำจนกว่าจะสำเร็จ หนัก1 ตันนะ
ครับ ครับ
เราจะได้ปลื้มใจชื่นใจส่วนองค์เดิมนี้เราก็จะนำไป อัญเชิญไปประดิษฐานที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญที่พระเจดีย์มหาราชมงคล ตรงนั้นนะจ๊ะ เพราะว่าที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นที่ เมื่อพระเดชคุณหลวงปู่ มีชีวิตอยู่ก็ เป็นสมภารที่นั่น แล้วก็ได้ ทำวิชาปราบมาร ประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อมือเศษ ที่นั่น แล้วก็ถ่ายทอดวิชาธรรมกาย ก็ที่นั่นมีทั้งชาวไทยและต่างประเทศ มาศึกษาวิชาธรรมกาย มากมายทีเดียว แล้วก็เป็นวัดที่มี พุทธบุตรไป อยู่จำพรรษามากที่สุดในประเทศในยุคนั้นนะจ๊ะ มีการบวชชาวต่างประเทศด้วยอย่างที่ เราได้ ศึกษาเรียนรู้ ผ่าน DMC ในประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่3 ตอนนั้น อีกทั้ง สรีระร่างของท่าน ก็ อยู่ที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะบูชาธรรมท่าน โดยรูปหล่อทองคำองค์นี้ที่เรามาพร้อมใจกันหล่อเมื่อปี พุทธศักราช 2537 ซึ่ง ปีนั้น สมเด็จพระวิชาเนี่ยสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ท่านมา เป็นประธาน สงฆ์นะจ๊ะ ในวันนั้นเลย องค์นี้สำคัญ เพราะฉะนั้นจะนำไปประดิษฐานที่นั่นแล้วก็ตั้งใจเอาไว้นะถ้ามันเป็นไม่ได้อย่างดีนะจ๊ะ ก็จะอัญเชิญท่านไปรอบเมืองเลย ทั่วกทมนี่แหละ จนกระทั่งไปถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อที่จะให้ ผู้มีบุญทั้งหลายก็ได้ รู้จักถึงพระคุณของพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้เพิ่มขึ้น กว่าเดิมที่ตัวเข้าใจ แล้วก็ จะได้ เป็นจุดที่จะทำให้เกิดข้อคิดว่าทำไมต้อง หล่อรูปท่านด้วยทองคำ หนักถึง1 ตันอย่างนี้ ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกก็ทำกัน เราก็จะได้ถือโอกาสได้สรรเสริญพระคุณของพระเดชคุณหลวงปู่ให้เขาได้รับฟังกัน ว่า นี่เป็นเพียงน้อยนิดในการที่ เราจะแสดงออกว่า เรา มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านทำให้ เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันด้วยการ เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง สิ่งอื่นไม่ใช่ ท่านบอกวิธีการให้เข้าถึงอย่างง่ายง่าย ประหยัดสุดประโยชน์สูงง่ายตรงลัดนี่นะจ๊ะ และจากจุดนั้นก็จะทำให้ เกิดความกระตือรือร้นที่จะ ไป แสวงหาพระรัตนตรัยในตัวอย่างน้อยเราก็จะได้ เล่าให้ ผู้มีบุญในยุคหลังๆได้ รับฟังกัน เพราะคำสอนจากหลวงปู่ทำให้เรามั่นใจในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้น โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องภพภูมิ กฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ มีผลอย่างไร ในปัจจุบันในปรโลกและในชีวิตในวัฏสงสาร อันนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่124วันนี้ประเดี๋ยวเดียวนะไม่นานเท่าไหร่ ก็ให้รักษาใจให้ใสๆดังกล่าวนั้น อย่าให้คลาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ตั้งแต่บอกมาวันแรกว่าเราจะรอหลวงปู่ทองคำนี่ ใครนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ทุกวันไม่เคยขาดอะไรมั้งจ๊ะ สาธุ ใครขาดบ้างบางวัน ขาดทำไมนะ เพราะฉะนั้น124วันนี้จะขาดไหมจ๊ะ
ไม่ขาด
ไม่เอาตอบดังๆ
ไม่ขาดครับ
ผมเอาชั้นผักใหม่อย่างนี้ จะขาดหรือเปล่าจ๊ะ งั้นเสียคนได้ฉันกลบหมด ต้องงี้นะ <laughs> ต้องไม่ขาดแล้วผู้ที่ไม่ขาดไปแล้วนี่ จะขาดอีกไหมจ๊ะ จะทำครบไหม ครบไหมจ๊ะ สาธุสาธุสาธุ อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7พระเดชคุณหลวงปู่หมดแล้ว
สา
โอ้ สุดยอดเลยนี่นะจ๊ะ แล้วก็มีข่าวบุญอีก โอ้ โครงการตักบาตรพระ 500,000 รูป76 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย ตอนนี้เราไปได้เยอะแล้ว เกือบแสนองค์แล้วนะจ๊ะ
สา ธุ
โดยเฉพาะวันนี้ถึง5แห่ง5แห่ง ก็ราบรื่น กรมอุตุบอกว่าณที่ตรงนั้น5แห่งฝนจะตก แต่ว่าฝนก็เลื่อนการตกออกไป
สา
เพื่อให้กำลังใจกรมอุตุ
ธุ
ว่าแต่ฝนจะตกถ้าฝนตกแล้วจะบอกอะไรเงี้ยนะ <laughs> เลื่อนไปแล้ว แต่อย่าชะล่าใจนะ อธิษฐานต่อไปเรื่อยๆแต่อย่าให้อะไรมาเป็น อุปสรรค แล้วก็วันนี้ที่อะไรนะจ๊ะ
วันที่8ครับ
คุณนรงกรเขาหัวเราะเนี่ย โปรดอย่า ลมยิ่งขึ้นอยู่ด้วย วันพุธที่จะถึงนี่วันที่
11
จะมีพิธีตักบาตรพระ 1,000 รูปณ อาคารพระจอมเกล้า ราชานุสรณ์ มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรี
สาธุ
7 โมงเช้า
ครับ
เป็นมหาวิทยาลัยแรกของโลก
สาธุ
เดี๋ยวเขาวงเล็บมานะ แต่จริงๆเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะ
ใช่
เดี๋ยวใครมีข้อมูลมากกว่านี้จ๊ะ
ไม่มีครับ
เอาประท้วงได้นะ
ไม่มีครับไม่
ถ้าไม่มีก็เอา มหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกทมไปก่อนนะ
สา
ใครมีข้อมูลใหม่ส่งมานะเช่นเกษตรศาสตร์ก่อนอะไรอย่างงี้นะ มันต้องก่อนดิ จะได้เลื่อนนะมหาลัยนี้ออกไปก่อน เอ๊ะเกษตรนี่ยังไงนะ อาทิตย์ที่15ที่จะถึงนี้ โอ้ จังหวัดพิจิตร อำเภอเมือง ถนนศรีมาลา ลองสันนิษฐานสิว่า จะตักกี่องค์ ช่วยแก้ลมให้หลวงพ่อหน่อย
3,500 รูป
เอาหัวหน้าฉันจะบอกสิ กี่รูปจ๊ะ เอารู้ได้ยังไงเนี่ย งั้นที่ไหนจ๊ะที่ไหน
จังหวัด
อย่าบอกกูหัวหน้าฉัน หัวหน้าฉัน เอาฮอนอม อ่ะที่ไหนจ๊ะถนนอะไรจ๊ะ อำเภอ จังหวัด เวลา ใครบอก11 โมงเช้า กี่โมงจ๊ะ เลขที่ออก6 โมงเช้า กี่โมง ใครตอบ6 โมงเมื่อกี้จ๊ะ สาธุ <laughs> สุดยอดเลย เราจะดูจังหวัดไหนครบแสนแรก แสนแรกนะ <laughs> จังหวัดไหนดี ปทุมธานีสิ <laughs> เอาจังหวัดไหนดีจ๊ะ เอาครบแสนเนี่ย สิงห์บุรีเหรอ <laughs> น่าคิดนะ เดี๋ยววันนี้นะ จะมีพิธีปวารณาถวายปัจจัยไทยธรรม แด่ภิกษุที่บวชใหม่ในวันวิสาขบูชา นี่เราบวชท่านบวชผ่านมาได้20 วัน 20 วัน การบวชอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยากนะจ๊ะ ที่ มีผู้ ตั้งใจจะบวชเป็นเนื้อนาบุญ ที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์เป็นอายุพระศาสนาไม่ใช่ เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย แต่นี่ก็เกิดขึ้นมาแล้ว10 รูป วันวิสาขบูชาที่ผ่านมา มีการเตรียมตัวกันตั้งแต่เป็นสามเณร8 พรรษามึง ดูเหมือนจะ8 พรรษานะ ใครมีข้อมูลนะจ๊ะ ถ้าที่จำได้8มั่ง10มีหรือเปล่ายังไม่ทราบนะจ๊ะ คือเป็นการเตรียมตัวที่จะ มา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเยาว์วัย บวชแล้วก็ตั้งใจ บำเพ็ญกิจวัตรกิจกรรมไม่ขาดเลย แล้วก็เป็นมหาปริญญาด้วย ปฏิบัติธรรมะภายใน ก็มีผลการปฏิบัติที่ดี ที่ในวันบวชสามารถบวชได้ถึง2 ชั้นเป็นพระข้างนอกแล้วก็พระข้างใน นี่เป็นสิ่งที่หา ได้ยากนะจ๊ะ ท่านก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันมาอย่างดีเพราะว่าก่อนบวชนั้นน่ะ ได้เข้าไปปฏิบัติธรรมร่วมกัน กับหลวงพ่อนี่แหละ ซึ่งจะคัดเฉพาะพระที่มีความตั้งใจ ที่จะบวชไปอยู่ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้ว แล้วก็ พระชุดนี้ซึ่งตอนช่วงนั้นยังเป็นสามเณรอยู่ก็ได้ตามเข้าไปปฏิบัติธรรมด้วย หลวงพ่อก็อยู่ร่วมตรงนั้น คอยซักถามประสบการณ์ แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆให้ความรู้ ถ่ายทอดเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกายในตัว ทุกรูปก็ตั้งใจทำกันอย่างดี มีข้อวัดปฏิบัติที่น่าชื่นชมอนุโมทนาสาธุการนะจ๊ะ ผลกับการปฏิบัติธรรมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งก่อนบวช ได้ สัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยที่ผลการปฏิบัติธรรมที่ ชัดเจนแจ่มใสกระทั่งมั่นใจว่าจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของตัวเองแล้วก็ ต่อ ชาวโลกได้ เมื่อถึงวาระวันที่สว่างที่สุด คือวันวิสาขบูชาท่านก็ได้ยกตนขึ้น เป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา วันนี้ท่านก็จะมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา เราก็จะได้มีส่วนแห่งบุญนี้กับท่านนะจ๊ะ ด้วยการปวารณาตัว แล้วก็จะถวายปัจจัยที่จะทำอะไรท่านก็ทำเถอะ ทั้งหมดก็เป็นบุญของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่าน ปัจจัยที่ท่านรับมาเนี่ย ท่านก็เอามาสร้างบารมีต่อนะ
สา
ในทุกๆรุ่นก็ทำกันมาอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาไปทำงานพระศาสนาหมดเลย นี่จะไม่มีเก็บเอาไว้กัน ซึ่ง เป็นความสมัครใจของทุกรูป แล้วก็ เป็นอย่างนี้มาตลอดเลย ด้วยการเกิดกุศลศรัทธาด้วยตัวของตัวเอง คือขอมีชีวิตอยู่เป็นแต่เพียงวันต่อวันไปมื้อๆหนึ่งมีอาหารขบฉันไปมื้อๆได้กำลังมาก็มาทำความเพียรปฏิบัติธรรมสร้างบารมีกันไป ในทุกๆภารกิจที่ได้รับมอบหมาย จากหลวงพ่อหรือหมู่คณะ ทั้งการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี แล้วก็ข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆอย่างนี้นะจ๊ะ โอกาสที่เราจะเจอ ผู้เป็นอายุของพระศาสนาอย่างนี้ก็ไม่ใช่ง่าย แม้วันนี้จะมีปริมาณน้อย แค่จำนวน10รูปเท่านั้น แต่ก็เป็น10รูปที่มีมโนปณิธานตั้งใจอย่างดี ที่จะบวชเพื่อ การทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ อย่างน้อยก็แสวงบุญ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมี แล้วก็บารมี10ทัศนี่นะจ๊ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ หาได้ยาก ในยุคนี้นะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แม้จะเริ่มต้นจากปริมาณน้อยแต่ต่อไปก็จะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆแหละ เพิ่มกันไปเรื่อยๆไปนั่นเดียววันนี้นี่ อย่าไปไหนกันนะจ๊ะ เรารักษาใจใสๆแล้วก็ มาอยู่ร่วมบุญกับท่านวันนี้ก็จะงดการแสดงธรรมแล้วก็สวดบ้านที่บ้านยาย มารับบุญตรงนี้กัน ด้วยใจที่ใสๆ พอเห็น หน้าพระลูกชาย10รูปนี้ก็ นึกถึงการสร้างบารมีของกาลเวลาที่ผ่านมา ของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อทัตตะ แล้วก็ทีมงานชุดบุกเบิกเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนพระลูกชายในรุ่นหลังๆก็เห็นมาเรื่อยๆ แต่ก็จะคุ้นกับรุ่นแรกๆพอบวชมาก็สร้างบารมีกันมา เรื่อยมา จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ยจะนึกย้อนหลังไปก็ปลื้มใจชื่นใจ ก็จะ พระลูกชาย10รูปนี้ก็จะสืบทอดกันต่อๆกันไป เพราะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดี นี่นะจ๊ะ อยู่กันนะจ๊ะอยู่ รับบุญตรงนี้กันอยู่ เนี่ยท่านจะอยู่บริเวณหน้ารัตนบัลลังก์ตรงนี้แหละ สำหรับผู้ที่จะขึ้นปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด ของคุณครูผู้ให้แสงสว่างในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก จำนวน151ท่าน และก็สวนป่าหิมวันภูเรือรุ่น332 149ท่านก็ให้ ตั้งใจไป ปฏิบัติธรรมกันให้ดีนะจ๊ะ ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้จะได้มีที่พึ่งที่ระลึกภายใน แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันสร้าง บรรยากาศสิ่งแวดล้อมให้เป็นสัปปายะต่อการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายแล้วก็ อย่างน้อยก็เอาดวงใสๆองค์พระใสๆ มาฝากหลวงพ่อกันทุกคนนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้หลวงพ่อขอ อนุโมทนาและขอสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบหลับตาพนมมือขึ้นพร้อมๆกัน รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาด้วยใจที่เบิกบาน ขออนุภาพบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คนพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายจามารัตนอุปติกาจารย์คนนกยูง และบารมี30ทัศจงมารวมกันอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลางกายวาจาใจท่าทำจำกินรู้ให้สะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพยามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใจ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันเป็นนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะนำประกำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีได้ตลอดรอดฟัง จะได้มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นมาขัดขวางหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุศาสนา ปฏิบัติธรรมะขอได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานในปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะเทศนาไพเราะเบื้องต้นทำกลางเบื้องปลายบริสุทธิ์ บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมขอได้บรรลุธรรมกายความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบประการสร้างบารมีขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ